เจ๊ตังพา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รวย บ่าวอีสานทิศแก่นแล้วก็ไอ้พองพองนะคะ
พ่อไสว
ตามโค้งสุดท้าย
คำนำโชค
ขอให้
โค้งสุดท้ายล่าสุด
ตัวเก่าแล้ววะ เพิ่นสิเพิ่มบ่เพิ่มแล้วเนาะ
ตามโค้งสุดท้ายแต่ว่าเจ๊ตังพันได้ลงได้โค้งแรกก็ได้
<laughs> เอานึกว่า
เอารวบรัดเลยมื้อนี้
รวบรัดตัดตอนแน่นอน
เจ้เอารวบเทียเดียวเลยเอา
ก็ท่านได้ลงบอก
เพราะว่างวดที่ผ่านมา
กินหัวกินหางเนาะเจ๊ตัง
ไม่
คุณพ่อไสว
อ่า
เอาเทียเดียวจบเลย
ให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อ่า
รวบเลยแล้ว
2 6
ม้วนเดียวจบ
6 2 2 4
อืม
รอทีมงานมาเนี่ยคนกำลัง
4 2 นะครับ ครับ
คันแม่นผู้
อืม
มาหอด
บางคนมันก็
เอา
มันถือบ่หันมันสิมั่วๆจักหน่อย
อืม
อ่ะตัวจริงเสียงจริง
เพราะคนสิบ่ซื้อว่าเอาตารางเป็นรางมันก็ออก6 6ออก26ว่าเนี่ยโอ๊ย
อืม
ค่ะพ่อ
งว
นายก62เนาะ
ดว่าหันมันสิมั่วๆจังไว้ว่าติ
อ่า
มั่วตัวมันสิบ่มั่วเขาก็เลยบ่กลับ
เบิ่งบรรยากาศสดๆด้วยกันนะครับ
ให้ล่าง ให้ล่างให้ล่างทั้งเบิด
คุณพ่อไสวพุทธไทยสงฆ์นะครับ
ออกล่างตัวหนึ่งออกบนตัวหนึ่ง
แม่นมันก็คือว่ามันสิไปซั่นเนาะ
เอามานี่ เว้าเรื่องเลขดับก่อนจากแป๊บหนึ่ง
ยังก็
เลขดับ
เลขดับเนี่ยงวด
ดับตัวไหนแน่ครับพ่อไสว
375
มี3มี7มี5
แม่
357
357ก็ได้แต่ว่าเป็นเลขของพร้อมดิ
3 7 5 3 5 7
ดับฮอดรับอิสราเอลเขาเห็นเจ๊ตัง
ตัวมันลางเด้อดับตารางบ่ได้เกี่ยวกับบน
ฮะ รับอิสราเอลรับอิสราเอลใครนี่7ดับ7
สามตัวนี้
7 เด้อเน้น7 เด้อลังเพิ่นน่ะ
ตายเอเล่
เอาไว้บนนั่นน่ะ ก็แล้วแต่เราหันออกกันแต่ว่ากันเนาะกันของบ่แน่นอนจองสลากก็บ่ออกเนาะเจ้
สูตรไปสูตรมันเนาะ
357ดับล่าง
แม่ถูกไปถูกมันบ่มีออกแน่นอนน่ะ
ค่ะ
เฮ็ดจังไดก็บ่ออก
สูตรไปสูตรมันเนาะ
เนาะค่ะ
อันไหนบอกอ่ะ357นี่บอกอ่ะ
357บ่มีลางอย่างเดียว
โอ
อันนี้บ่ออก
้
บ่
เอ้ยตายเลยพี่น้องซื้อไว้
ถ้าไปซื้อ
ล่างบ่มีเลย
บ่มีเลย
สามตัวนี่บ่มี
ฮะ
บ่มีแน่นอน
อ่า
357ผู้ใดซื้อไว้ตายเอเลด
ถ้ามีเด้
ถูกไปหำรถ
ถ้ามันมี ถูกไปหำ
ว้าว
บ่มีหรอกถูกไปหำรถ
อืม
ถ้ามันมีสามตัวล่างเนี่ย
แม่น3ตัวนี่บ่มีแท้แล้ว
โอ้
ขยายไปฮอด2ตัวอีก08อีกพุ่นน่ะ
โ
ฮะ
0 ฮอด8พุ่นอีก5ตัวพุ่นรับว่ะ
บ
หาตัว
อ่า
ดับ
นี่
แม่น
บ่มีซ้ำ
แม่นเฮ็ดอยู่30,000แล้ว5ตัวนี่บ่มีตัว
แล้วสิออกตัวใดสิ
คิดว่า
สิให้ออกตัวใดน่ะมันดับกันเลย
มันดับไรน่ะเนาะ
เออ
โอ้ยตอนนี้แล้วมันมาตอนนี้เนาะ
คือดับหลายแท้
มันมีอยู่ตัวของเราน่ะ
มันก็มีเก่านี่แล้วตัวสำคัญน่ะ
เลขดับนี่เดี๋ยวพี่น้องสิบ่ฮู้เด้อจักงวดแล้วที่ดับมาเนี่ย
อ่า รับเท่าไหร่ก็
เอาร้อยเท่าไหร่งวดแล้วว่านั่น
150 60งวดแล้ว
150กว่างวดล่ะ
150
มันก็ออกได้
บ่ได้
150 งวด
คือกันแต่ว่า
มันออกบ่บัดนี้
ดับนี่ ว่าดับก็ดับเลยเด้
มันออกเสีย
ดับอีหลีนี่นะ
แม่นหมดที่นี่แหละ
150 กว่างวดเนี่ย
150 งวด
150กว่า
ถ้าว่าดับตัวใดนี่
153 154ดอก
เฮาก็บ่ได้ตามตั้งแต่งวดที่หนึ่งเนาะ
บ่มาตัวนั้นเลย
เฮาก็ตามงวดสุดท้าย
3นี่แหล้วงวดที่3 อีกได้รับอ่ะ5รับอีก
อืม งวดผ่านแล้วว่า3ดับล่าง
บ่มา
มา
ดับพอสามตัวพุ่นแล้วว่างั้นน่ะ
บ่มาอีหลี
ดับทั้งสามตัว
ดับ
เปลี่ยนตามตามก็
วันนี้ย้ำไม่กันรู้ตัวใดก็ฟังไม่กัน
57 573
573 ดับแล้วก็ตัวใดอีกก็ล่ามไปหอดใจว่า
แม่แม่ ลามหมด8หมด0พุ่นแล้ว
เรามันเป็นว่าศูนย์อยู่เป็นหาโตพุ่นน่ะบัดเนี่ย
โอ้โห
<laughs> หาตัวพุ่นนี้
คักแถววะ
หาตัวดับแท้
วันนี้เหลือหกตัวมันจะมีตัวไหนเนี่ยวะเนี่ยเอา
เอา
หกตัวตัวใด
เรือตัวไหนเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เลขล่างอ่ะมีหกตัวมันจะมีตัวไหนมันจะแม่นบ่
นี่ละเอาเดี๋ยว
มา
เลขล่างก็จะมีหนึ่งเนาะ
สิให้พ่อไสวจับให้
เอา
จับคู่ให้ผู้ใดโทรมา
FC โทรมาหาเราบอก
เฮ็ดเองเฮ็ดเองดับเองน่ะ
รับเองนี่ไอ้ตั้งไหนเนี่ยมันดับล่างเกี่ยวกับจะซื้อหน่อยแล้วบัดเนี่ยเนาะ
เลขส่วนตัวเล่าเด้พี่น้อง
กองสลากเขาดับบ่เนี่ย
ฮะ
เลขส่วนตัว
กองสลากเขาดับบ่
บ่ดับดิข่อยก็ดับของข่อยมั่วๆไปได้แล้ว
โอ้ยจะว่ามั่วแม่เนาะ
ดับบ่ดับบ่รู้เนาะพ่อ
แต่ว่า
ดับตามสูตร
แต่ว่าของพ่อดับ
เนี่ยมันดับไปซะเลยเนาะ
กองสลากบ่มีดับ
บ่
พ่อไสวนี่ดับ
ดับก็ซื้อหน่อยลงตัวเนาะ
ดับตลอด ตลาดซื้อได้เนาะ
แม่น
ตลาดตัว
ตัวใดมันดับก็อย่าเอาเนาะพ่อ
เอา
เอาเลขหลักพ่อไสว579สามตัวมีตัวไหนนะ
แมน
สามตัวไม่แยกชุดครับ หาชุดเลย
575เนาะ
อันนี้หลักบนเราด้วยนี่
บนบอกครับ
บน
แม่นบน
579 579
อืม
ห้า
เอาเขียนแล้ว
เลขหลักก็579 เลขหลักก็เลขมาหนึ่งตัวแน่นอนอย่างน้อย
ครับ
อ่า
บางทีออกมาบนล่างก็ได้นี่นะอยู่ในหันน่ะ
ค่ะ
มันอาจจะออกบนล่างก็ได้จริงๆนะ หรือสิออกตัวเดียวก็ได้บ่งู
ครับ
มันจะมาตัวใด
เลขหลัก 579
579
ครับ 575
579เขียนแล้วทีนี้จับคู่
575ไหม
ฮะ
575 เด่นน่ะ
575
สามตัวสามตัว
จับสามตัวไหม
สามตัวไหม
เลขหลักว่ะโอ้สามตัวเลยบอกครับ
บ่เลยสามตัว
สามตัว 575
อืม
สามตัวชุดเดียวเมื่อที่เอา357ก็บ่งู
เอาให้คุณพ่อว่าชัดๆเลยห้า
ให้เอาชุดเดียวได้ไหมเอาว่าสามตัวสิเปลี่ยนอีกบ่บ่เปลี่ยนดอก
อ่า
เอาตามนั่นละตามพ่อไสวว่าละ
แล้วก็เอา 357เนาะ
575 357
สามมันอยู่หลักร้อยแต่มีอ่ะ
ครับ
แต่บ่มีก็หายเรียบร้อย หายไปซื้อ
เดี๋ยวพี่
ครับ
ๆเลขหลักร้อยมีเท่านั้น
น้องรอจักหน่อยนึง กำลังเขียนอยู่
สองชุด
เพิ่มเนาะสองชุดเท่านั้นครับผม
ครับ
สองตัวล่าง
อันนี้ บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเลย
ครับสองตัวของคุณพ่อไสว
สองตัวล่างเก้าเนาะ
วิ่งเก้า
เก้าซื้อบนล่างได้เด้อเก้าตัวเนี่ย
อะ
เก้าตัวเนี่ยซื้อบนล่างได้ เก้าตัวเนี่ยบอกให้ฟังก่อน ว่าแม่นว่าที่เฮ็ดแบบนั้นมันจะเก่ง
ฮะ
มันออกบนล่างได้วันทอเก้าตัวเนี่ย
เฮ็ดจังไดพ่อ เก้าตัวนี้
แมน
มันดิ้นได้ใช่ไหม
ดิ้นได้
โอ้
ให้ซื้อบนล่างซะเนาะมันคือสิงามตา
แสดงว่าผู้ใดซื้อเก้าติดไว้นี่ มีโอกาสลุ้นตัวนี่
แมน 94เนาะ
อ่า
92 94นี่
92 94
มีจะคู่ทั้งหมดพ่อ
มีเท่านั้นมีเท่านั้นครับผม
มีแค่สองบ่
แมนมีสองตัว
เน้นๆเก้า
วงตัวใด
ล่างนี่เน้น9สามารถดิ้นบนดิ้นล่างได้นะคะ 92 94
92 94
92 สองชุดบ่ครับ
ไม่ทนละเอาปฏิกลับกับกลับที่เก่าไปสักก็ได้ แต่ไปกลับแม่ใครดอก
กลับเองเด้อพี่น้อง
ว่ากลับก็สิหัวแตกที่พวกนั้น อันนี้ผมบนผมให้ไปแต่ว่าบ่มีราง
ค่ะ
ถ้าผู้ใดจะซื้อรางนี่บ่ต้องซื้อ
อืม
อันไหนบ่ซื้อ
หา เลขรางเนี่ยบ่ต้องมีหามีเก็ดปฏิซื้อเก็ดหกก็บ่ได้ไปซื้อหาอันไหนก็บ่ได้
อืม
บนเนี่ย บนอย่างเดียวกันเมีย
เพราะว่ามันดับแล้วบ่ครับ
แมน
เก็บซี่ข่อยนี่ลำอิสราเอลข่อยเนี่ย
สี่เกตต้องซื้อรางโอ้ซื้อบน
เออ
บ่ต้องไปซื้อราง
ห่วย เอา
ซื้อได้
ไม่ได้ดับ
ไม่ได้รับ
บ่ได้ดับเด้อสี่เกต
แต่ว่าให้ซื้อบน
แม่นซื้อบนหาเกตสี่เกตซื้อได้
ซื้อได้แต่ต้องดูว่าอันไหนดับบนดับล่าง
แมน
อันไหนดับบนต้องไปซื้อล่างอันไหนดับล่างให้ไปซื้อบน
อืม
แมนแต่ว่าเลขเก้าดี
บอกวางสิ
บ่มั่นใจว่ามันสิขึ้นบนบ่ อันขึ้นบนนี่ ล่างมันสิเป็นหนึ่งนี่บัดเนี่ย191บัดเนี่ยเอาผมสิเว้าให้ฟังแต่ผมบ่ได้ลงเด้
อืม
ผมบ่ลง
เขียนให้ FC บ่ครับ191
บ่ผมบ่ได้ลงแต่ว่าให้เว้าให้ฟังนี่แหม
บ่ลงเลย ครับบอกให้ฟังซื่อๆ
ว่า
บ่เป็นตัวเน้นของคุณพ่อ
ถ้ามันออก94 หรือ92 49สิ
ครับ ครับ
ล่างมันออก91พวกนี้มันดับไปหมดเลยเด้เนี่ยผมว่า ได้หมดแล้ว สี่เจ็ดเด้อบนน่ะกันมันนำเข้าไปได้สี่เจ็ด ห้าเจ็ด นี่เท่านั้น
47 57
บ่ได้เขียนจะไปเขียน
อย่าไปเขียน
บ่ต้องเขียนบ่ต้องเขียน
เขียน
อ่า <laughs>
บอกให้ฟังซื่อ
บอกให้ฟังซื่อ
ผมมีเท่านี้เลขอ่ะ
มีแค่นี้ ของเรามีแค่นี้
แค่นี้
ครับ
โชว์เลย
ของผมมีเท่านี้
มีเท่านี้
อ้าว
ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
มีเท่านี้
มาตาม
แมน
ไปเอา
คุณพ่อโค้งสุดท้าย
เดี๋ยวหาตัวเท่านั้นเด้อเดี๋ยว
ย้ำให้นะครับ
นี่
หาตัว
อืม
มี
เน้น
นี่
สี่ตัว
ตัวเท่านั้น
ที่จะลงทุนได้อ่ะ
ลงทุนไหนมีเท่านั้น
น้องนั่นดับเบิด
เน้นๆนะครับ
08375ดับหมด
โอ้
เดี๋ยวหาตัวเท่านั้นไปจับคู่ที่หาตัวเนี่ยล่างอย่างเดียว
357ดับล่าง
แมน
เหลืออีก5ตัวนั่นเอาไปล่างเลย
แมนหาตัวไปล่าง
ได้ ครับ
ที่รับเดี๋ยวไปบนก็ได้
แต่ว่าเอามาบนเลยนี่
เจ็ดกับห้าเนี่ย
357นี่
เจ็ดกับห้ามักสี่สี่เจ็ดกับใส่สี่เลย มักหาหากับใส่มักหาสี่ก็ได้แล้วแต่เด้อ
หันเข้าอีกจังน้อย พอหันมานิดนึง
นะ
โอเค
บอกให้ฟัง
ค่ะ
ไม่ฟัง
หากับเจ็ดมันต้องอยู่บนแน่นอน
โอเค
แต่บ่ให้เขียนลงขอให้ฟังซื่อ
บอกให้ฟังให้พิจารณาเอา
ครับ
ของคุณพ่อไสวเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ FC
จับปัญหาตัวเองตัวไหนถึงว่าถือ กันว่าถือกับงูแล้ววะเนาะ
<laughs> โอ
เอา
้
มันใจครับเนาะครับเนาะ
มั่นใจกันเรียกอ่ะได้เรียกได้บ่มีแท้ดิ
ครับ
อืม
หาตัวน่ะ
โอเค
ครับผม
สำหรับเด็กดับของคุณพ่อไสวบ่ได้ทับหำคุณพ่อไสวจักเทื่อบ่ครับ
บ่ได้ทำหรอกเฮ็ดอะไรก็ไปทำ
บ่ ได้ทุบใส่หำเลยเทีย
สามตัวนี่มาตรฐานเลย7 5 7 5 3นี่บ่มี
ฮะ
ครับ
ออก
อืม
บ่
ตัวใด
เลข
มีออก
มาตรฐาน
ล่างอ่ะ
ครับ
อืม
7 5 3บ่มีแน่นอน
ตัวใดมาตรฐานพ่อ
7 5 3บ่มีแน่นอนสะดอก
อ
โอื
ม้ พี่น้องพี่ขอพิจารณาเอาเด้อ
เลขดับนะครับ
เลข
อันนี้คือเลขดับ
ดับพ่อไสว
ครับพ่อสวัย
ดับล่าง
ครับ
ดับล่างมาตรฐานไม่มีแน่นอนงวดนี้
ไม่มีแต่ล่าง
ไม่เกี่ยวกับบน
นะ
บ่เกี่ยวกับบน
บ่เกี่ยวกับบน
ครับ
คือว่าเก้าสิมาลางมากครับวิ่งเก้าไปเลยเนาะพี่น้องมักกับเก้ามันเนี่ย
อ๋อวิ่งเก้าไปเลย
เบยมาคัก
มักสี่เก้ากับกลับเอา
เก่าไปเลย
ที่ ซื้อเก็ตหกกับไว้ซื้อเก็ตห้ากับไว้ที่ลางอ่ะมันไปหมดเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สาม
หกสี่กับว่าได้
สามกระดับเจ็ดกระดับ
สาม แมน
ห้ากระดับ
แมน
อ๋อ
ซื้อหกสี่บนพุ่นกันซื้อมักพุ่นเด้อ
ลางเรือพี่น้อง